วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้ กดไปค่ะ กดไปเลยนะครับ โอเค และเราก็รอให้มันดาวน์โหลดแป๊บหนึ่ง มาอีกแล้ว มัน มีแบบนี้อยู่เรื่อย ผมจะเล่นแบบด่านยาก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 สุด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 ยากยาก อันไหนยากที่สุด ผมก็ไม่รู้ว่าผม ไม่เคยเล่นแต่ ผมเห็นคนอื่นเขาเล่นผมก็เลยอยากเล่น โอเค เราจะเข้าไปกันเลย ด่านนี้ ไม่รู้เป็นด่านอะไร รู้แต่ว่า เกมแหลกแป๊บนึง เกมแหลกเกมแหลกอ่ะ เอ๊ะมีคนมาบัง เฮ้ยใครวะเนี่ยใครมาบัง โอเค เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่เล่นได้แล้วกัน แป๊บนึงแหลก เอ๊ะ อ้าวอยู่ๆก็ตาย อ๋อได้แล้วได้แล้วโอเค ผมจะมาเล่น นี่อะไรกดกระโดดอ่ะ อุ้ยเร็วว่ะว้าว เร็วเร็ว เอ๊ะ โอเคเดี๋ยวทำแบบนี้เลย อุ๊บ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  ได้อยู่ ถึงว่าได้อยู่ โอเค กดเดิน โอเคเดินไปตรงนี้ มันจะมีค่าสปีดอยู่ตรงนี้ เดินไปกันดีกว่า โอ้ยเกือบตก ไปกันเลยโอ้โห พี่จะสุดทางแล้ว วิ่งเพิ่งเล่นครั้งแรกนะเนี่ยไม่เล่นเล่นง่ายจัง นี่ได้อยู่นี่เส้นชัยเหรอ นี่สีม่วงๆเส้นชัยใช่ไหม ลองไปโดนเส้นชัย นี่เป็นทางกดออกแน่นอน โอเคต่อไปเราจะไปเล่นโหมด แบบนี้ อันไหนยากมากที่สุด น่าจะเป็นแบบนี้ แน่นอนแน่นอน โอ๊ะทำไมมาอยู่ด่านเนี้ย แล้วไม่ได้กดด่านแล้ว กดออกเลย ไม่ได้จะมาเล่นด่านนี้ งั้นเราไปเล่นอีกโหมดหนึ่งดีกว่า เป็นโหมดนี้ โหมดนี้เขาโดนทิ้งไปแล้วนั้นเรา เล่นด่านนี้ละกัน โอเคละกัน มาแล้ว อันนี้เก็บสะสม speed ไม่ได้ อันนี้มันเก็บสะสม speed เอ้ยอันนี้เล่นยาก เล่นยากรู้แล้วทำไมเขาทิ้งเพราะมันเล่นยากนั่นเอง เอ้ย เอ้ยเอ้ยกูผ่านได้ไง เอ้ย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 โอ้โห step ผิว step ผิวผ่านแล้ว มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้โหมด อะไรก็ไม่รู้ไปโหมดนี้ดีกว่า เราจะเล่นด่านอะไรดี เอาด่านนี้ละกัน โอเคด่านสีฟ้าสดเลย ไปกันเลย แม่ เอาสีฟ้าสดไปดีกว่า เอ๊ะตาย ไปเล่นด่านใหม่ดีกว่า ด่านนั้นสีฟ้า กดด่านอะไรวะนะเมื่อกี้ โอ้โหด่านมืดมาก ด่านมืดมาก ออกกัน เราจะกดไปอีกด่านหนึ่งไปอีกด่านหนึ่งว่าเอ้ยไม่ใช่ด่านนี้ แต่ก็เล่นไปกันนะ ด่านนี้ก็ชอบอยู่ เก็บสะสมสปีด มองไม่เห็น คิดว่าตรงนั้นมันมีเถอะ ไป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  ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ถึงเฉย โอเคไปกันเลยไปกันใหม่เมื่อกี้ ล่วง เอ้ยถึงอยู่ ปึ๊บ เขาเรียกว่าคนเก่งอยู่แล้ว คนอันดับเทพสุดมากที่สุดในโลก ไม่น่าเทพแล้วตอนนี้ ไม่น่าจะเทพแล้วตอนนี้ ไม่มีคนชนะไปแล้วไปกันเลย ชนะกันติดๆปึ๊บ น่าจะไปตรงนี้ ไปตรงกัน ได้อยู่ ไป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  อ้อล่วง เล่นไหมเล่นไหมเล่นไหม ปึ๊บ ปึ๊บ ไปกันเลยไปกันเลย ปึ๊บ ไม่เคยเห็นเด็กอัพคลิปหรือไง เอ้าทำไมไม่ผ่านเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้ไม่ผ่านเฉย ปึ๊บ จริงๆผมหลอกทุกคนนะ ผมเล่นเกมนี้มาตั้งนานแล้ว อ้าวแต่ก็ไม่ได้เก่งมากขนาดนั้น อย่าไปเล่นด่านอีกด่านนึงดีกว่าอันนี้ด่านผมชอบมาก เป็นด่านดอกไม้ใบหญ้า นี่โคตรสวย ด่านนี้มันอาจยากนิดนึง ยากจิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บจิ๊บเหมือนน้องร้องจิ๊บจิ๊บเหมือนอยู่ตอนเนี้ย มันจิ๊บจิ๊บอะจิ๊บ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  โอเคไหมจิ๊บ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  ปึ๊บ โอเคขอปิดคลิปประมาณนี้ละ